สวัสดีครับ ผม MarkMetalFootballTravel ครับตอนนี้นี่ผมมาอยู่บริเวณพื้นที่ของ สะพานเหงียนวันทอยนะครับ ก็ตั้งอยู่ที่เมืองดานังของประเทศ Vietnam ครับ ก็สำหรับสะพานเหงียนวันทรอยเนี่ยก็เป็นสะพานที่เอาไว้ใช้ข้ามแม่น้ำหานนะฮะ ก็ด้านหน้านะครับจะเป็นจุดของแม่น้ำหานนะครับ แล้วก็สะพานเหงียนวันทรอยตรงนี้เนี่ยจะเป็นสะพานที่อยู่คู่ขนานกับสะพานตรงด้านนี้ก็คือสะพานที่ชื่อว่า เจินทีหลีนะครับ ก็สำหรับสะพานเหงียนวันทรอยเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งสะพานเก่าแก่ที่อยู่คู่กับ เมืองดานังมาพอสมควรแล้วนะครับ ก็รู้สึกว่าจะถูกสร้างโดยทางด้านของสหรัฐอเมริกานะครับสำหรับสะพานเหงียนวันทรอย ก็ถูกสร้างขึ้นในตั้งแต่ยุคช่วงสงครามนะก็เป็นสงคราม Vietnam นะครับสำหรับสะพานตรงนี้เนี่ยในปัจจุบันนี้ก็ถูกปรับเปลี่ยนให้เป็น สะพานเอาไว้สำหรับคนเดินในการข้ามแม่น้ำหานนะครับ ก็ไม่อนุญาตให้พวกรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยวิ่งขึ้นมาบนสะพานเหงียนวันทรอยนี่นะฮะส่วนถ้าอยากไปวิ่งรถยนต์หรือว่ามอเตอร์ไซค์เนี่ยก็เนี่ยครับสะพานที่อยู่ติดๆกันก็คือสะพานเจินทีหลีครับสะพานเจินทีหลีเนี่ยก็จะรองรับสำหรับพวกรถยนต์แล้วก็มอเตอร์ไซค์ที่จะสัญจรข้ามแม่น้ำหานนะส่วนตรงนี้เนี่ยเขาจะทำเป็นสะพานไว้สำหรับคนเดิน จะอนุญาตให้ยานพาหนะที่ผ่านไปได้เนี่ยก็จะเป็นพวก ยานพาหนะที่ไม่ใช้น้ำมันนะครับ อย่างเช่น พวกจักรยานเป็นต้นนะครับ จักรยานสองล้อเนี่ยสามารถนำมาปั่นหรือว่านำมาขี่จาก จุดบริเวณด้านบนของสะพานเหงียนวันทรอยได้เลยนะครับ นะครับ ในช่วงเย็นๆแบบนี้นะฮะตอนนี้นี่ผมมาถ่ายคลิปก็เป็นช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบเก้านาทีนะครับ ก็จะมีผู้คนชาว Vietnam นะมาวิ่งออกกำลังกายนะครับสำหรับจุดของสะพานเหงียนวันทรอยนะฮะ รูปรูปลักษณ์การออกแบบเนี่ยก็ออกแบบโดยทางด้านของชาวตะวันตกนะก็คือชาวอเมริกันนะครับ ถูกสร้างขึ้นตั้งแต่ยุคสงคราม Vietnam นะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยก็ได้มีการ ปรับปรุงบูรณะซ่อมแซมเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ปรับเปลี่ยนให้เป็นสะพานคนเดินนะครับ ที่เอาไว้ใช้ ข้ามแม่น้ำหานนะแม่น้ำหานนี่ก็ถือว่าเป็นแม่น้ำสายสำคัญที่อยู่ในเมืองดานังของประเทศ Vietnam นะครับ แล้วก็จุดใกล้ๆกันนะไม่ไกลกันมากเนี่ยเราจะมองเห็นเป็นสะพานมังกรนะครับ สะพานมังกรเนี่ยจะอยู่บริเวณจุดด้านนี้นะ นะครับที่ผมชี้ให้ดูอยู่ไกลๆนู่นครับ ที่ด้านหลังนี่จะเห็นเป็นพวก อ่าเป็นด้านหลังเนี่ยจะเป็นฉากพวกตึกอาคารต่างๆนะครับ สำหรับสะพานมังกรนะครับ ก็จะเป็นสะพานที่นักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยรู้จักกันดี แล้วก็เป็นหนึ่งในแลนด์มาร์คหรือว่า สัญลักษณ์ของเมืองดานังนะครับสำหรับสะพานมังกร ในช่วงวันสุดสัปดาห์วันศุกร์เสาร์อาทิตย์พวกนี้เนี่ย ช่วงเวลาสามทุ่มหรือว่า ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาเนี่ยจะมีการ เปิดไฟแสงสีแล้วก็จะมีการโชว์มังกรพ่นน้ำมังกรพ่นไฟนะครับก็สร้างความน่าตื่นตาตื่นใจให้กับ ผู้ที่มาเข้าชมนะครับ ก็ในช่วงเวลานั้นเนี่ยจะมีผู้คนนี่มาชมกัน พอสมควรนะไม่ว่าจะเป็นคน Vietnam หรือว่าจะเป็นชาวต่างชาตินะครับ นะครับก็ยังมีผู้คนมาเดินออกกำลังกายมาวิ่งออกกำลังกายบางคนก็ นำปั่นจักรยานมาปั่นบริเวณบนสะพานเหงียนวันทรอยนะครับ ส่วนสะพานด้านนี้ก็สะพานเจินทีหลีนะฮะ ชื่อของสะพานเจินทีหลีตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นสะพานที่ สร้างขึ้นเพื่อ อุทิศชื่อให้กับทางด้านของวีรสตรีของ Vietnam นะครับในสมัยอดีตนะก็คือนางเจินทีหลีนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง ผู้นักปฏิวัตินะครับผู้นำของ Vietnam ที่ เรียกว่ามีชื่อเสียงของทางประเทศเขานะครับสำหรับเจินทีหลีนะครับก็ สร้างอุทิศนะครับชื่อของเจินทีหลีเนี่ยครับสะพานที่อยู่คู่กับสะพานเหงียนวันทรอยที่ผมมาถ่ายคลิปนะครับ ก็วันนี้นี่แดดดีนะครับ เมื่อวานเนี่ยผมก็อยู่ที่ Da Nang นะแต่ช่วงเวลาแบบนี้เนี่ย เมื่อวานนี้ฝนตกลงมาอย่างหนักเลยนะครับแต่สำหรับวันนี้เนี่ยฟ้า ดูปลอดโปร่งครับแล้วก็มีแดดออกนะครับ แดดก็ยังแรงอยู่พอสมควรนะในช่วงเวลาประมาณ ห้าโมงครึ่งนะครับหรือว่าประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ แต่ผมจะเดินไป บริเวณถึงช่วง อีกฝั่งหนึ่งนะฮะ ก็จะเดิน ทุกท่านชมบรรยากาศไปเรื่อยๆครับสำหรับ พื้นที่บนสะพานคนเดินเหงียนวันทรอยนะครับ เนี่ยครับพระอาทิตย์นี่ก็ กำลังจะลาลับขอบฟ้านะครับ จุดตรงนี้นี่ก็สามารถมาชมพระอาทิตย์ตกดินกันได้นะฮะ ในช่วงเวลาเย็นๆเนี่ยนะห้าโมงหกโมงเย็นนะครับ มาถ่ายรูปวิวบรรยากาศของพระอาทิตย์กำลังจะตกดินครับในช่วงเวลาเย็น เพราะว่าตรงนี้เนี่ยถือว่า ถ่ายได้แบบสบายๆนะครับไม่ต้องไปกังวลว่ารถจะมานะครับเพราะว่าเขา ไม่ได้มีการอนุญาตให้พวก รถยนต์เนี่ยสัญจรผ่านนะครับหรือว่าพวกมอเตอร์ไซค์นี่ก็ไม่สามารถที่จะ สัญจรขึ้นมาได้นะครับ ให้เฉพาะคนเดินเท้าแล้วก็จักรยานเท่านั้นนะสำหรับ พื้นที่ของสะพานคนเดินเหงียนวันทรอยนะครับ ก็เป็นสะพานอีกแห่งหนึ่งนะที่ปัจจุบันเนี่ย เป็นหนึ่งในแลนด์มาร์คของเมือง Da Nang ในประเทศ Vietnam นะครับ เพราะว่าอยู่ไม่ไกลจากสะพานมังกรนะเดินมาเรื่อยๆนี้ก็ สามารถเดินมาถึงกันได้นะครับ ถ้าขยันเดินเข้าหน่อยนะฮะ เพราะว่าอยู่ไม่ไกลกันนะครับเดินมาชมบรรยากาศ รอบ อ่าบรรยากาศรอบๆนะครับ แล้วก็จะอยู่ติดกับแม่น้ำหานนะครับ เนี่ยครับบรรยากาศในช่วงเวลายามเย็นนะฮะ วิวพระอาทิตย์กำลังลาลับขอบฟ้าก็ดูค่อนข้างจะ สวยงามพอสมควรนะครับ เขาจะแบ่งเป็นสองฝั่งนะครับเนี่ยฝั่งด้านนี้แล้วก็อีกฝั่งด้านหนึ่งแล้วก็ แต่ละฝั่งเนี่ยก็จะมีจุดที่น่าสนใจนะพื้นที่ฝั่งหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ของ บริเวณใจกลางเมืองนะครับก็จะเป็นที่ตั้งของพวกโรงแรมร้านอาหารนะครับ แล้วก็พวกเกี่ยวกับพิพิธภัณฑ์สถานที่สำคัญต่างๆ เกี่ยวกับทางด้านของธุรกิจนะครับแล้วก็สิ่งบันเทิงนะครับส่วนอีกด้านหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นโซนที่จะเต็มไปด้วยพื้นที่ของชายหาดนะครับ ที่จะมีชายหาดมากมายนะครับตรงนั้นเนี่ยก็จะมีพวก ร้านค้าร้านอาหารโรงแรมที่พักตั้งอยู่พอสมควรนะครับ ส่วนใหญ่นี่กลุ่มนักท่องเที่ยวก็จะเป็นคนเชื้อสายอ่าเอเชียนะครับพวกเกาหลีพวก ญี่ปุ่นจีนนะครับที่จะไปพักกันนะครับสำหรับบริเวณโซนของชายหาด ก็จะมีโรงแรมตั้งอยู่ติดกับชายหาดนะแต่ราคานี่ค่อนข้างจะสูงอยู่เหมือนกันนะครับ โรงแรมที่ค่อนข้างจะหรูอยู่พอสมควรนะ เห็นมีอยู่หลายโรงแรมเลยเพราะผมก็เคยไปพักที่บริเวณแถวๆโซนชายหาดนะครับของเมือง Da Nang นะ ปัจจุบันเนี่ย Da Nang ก็ถือว่าเป็นเมืองสำคัญแล้วก็เป็นเมืองท่องเที่ยวเมืองทางเศรษฐกิจทางตอนกลางของประเทศ Vietnam นะครับ ก็ในแต่ละปีเนี่ยจะมีนักท่องเที่ยว แห่แหนแล้วก็มาแวะเวียนมาท่องเที่ยวที่ Da Nang กันพอสมควรนะ ปัจจุบันกลุ่มนักท่องเที่ยวกลุ่มใหญ่นะครับที่มาเที่ยว ที่เมือง Da Nang เนี่ยก็จะเป็นนักท่องเที่ยวกลุ่มชาวเกาหลีใต้นะครับที่ค่อนข้างจะ มาเยอะมากเป็นพิเศษเลยนะครับ แต่ชาวไทยเนี่ยก็ยังคงนิยมมาเที่ยว Da Nang อยู่เหมือนกันนะครับผมสังเกตเห็นนะว่า บางร้านเนี่ยก็จะมีภาษาไทยพ่อค้าแม่ค้าบางคนก็สามารถพูดภาษาไทยได้ หรือในห้างวินคอมพลาซ่านะครับซึ่งเป็นห้างที่ ทันสมัยที่สุดของ Da Nang เนี่ยก็จะมีร้านอาหารไทยด้วยนะครับ เป็นร้านอาหารไทยที่ชื่อว่าไทยมาร์เก็ตนะครับก็จะเป็นเหมือนกัน กับเอาใจนักท่องเที่ยวชาวไทยนะครับ เพราะว่ากลุ่มนักท่องเที่ยวไทยเนี่ยก็นิยมมาเที่ยว Da Nang เหมือนกันนะครับ เพราะว่าสถานที่ท่องเที่ยวเด่นๆของ Da Nang เนี่ยก็มีมากมายนะครับ ใครมา Da Nang เนี่ยหลายคนก็จะไปพวกบานาฮิลนะฮะ แล้วก็จะมีสถานที่ท่องเที่ยวอื่นๆนะครับที่เป็นจุดที่น่าสนใจ นะครับเดินมาใกล้จะถึงอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะครับสำหรับการเดินบนสะพานคนเดินเหงียนวันทรอย ก็เดินกันเพลินๆรับชมบรรยากาศ รอบๆข้างไปด้วยนะ บนด้านนี้นี่ก็จะมีพวกรถยนต์แล้วก็มอเตอร์ไซค์วิ่งผ่านสัญจรกันตลอดนะครับ ส่วนตรงนี้เนี่ยไม่มีรถวิ่งมาให้รบกวนนะครับ เน้นคนเดินอย่างเดียว ในช่วงยามค่ำคืนเนี่ยก็จะมีการเปิดไฟประดับไฟแสงสีสวยงามนะครับ บางคนเนี่ยเขาก็ชอบที่จะมาถ่ายรูปกันตอนกลางคืนนะ เพราะจะได้เห็นพวก แสงไฟสวยๆนะครับ จาก บริเวณจุดของสะพานคนเดินเหงียนวันทรอยตรงนี้นะ แต่วันนี้เนี่ยผมมาเก็บคลิปบรรยากาศในช่วงเวลายามเย็นนะครับ ช่วงสักประมาณห้าโมงกว่านะครับ ดูบรรยากาศ แต่ก็ยังมีผู้คนมาไม่เยอะนะครับ สำหรับบนพื้นที่ของสะพาน เหงียนวันทรอยนะฮะ จะมีผู้คนแค่บางส่วนดูค่อนข้างเบาบางนะครับ ยังไม่เยอะมากเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยแดดก็ยังแรงอยู่นะครับ ก็ยังมีผู้คนมาออกกำลังกายไม่มากนะครับ ส่วนตรงรอบๆนะครับ ก็จะเป็นจุดของ พื้นที่สวนสาธารณะนะครับ เนี่ยสวนสาธารณะก็จะมีผู้คนชาวท้องถิ่นชาว Vietnam เนี่ยมา ทำกิจกรรมต่างๆครับ ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายรูปนะครับ หรือว่าการมานั่งพูดคุยนั่งพักผ่อนพาสัตว์เลี้ยงมาเดินเล่นนะครับ หรือบางคนก็มาตีแบดมินตันมาออกกำลังกายนะครับ ก็จะเป็นจุดที่สามารถพบเห็นกิจกรรมได้ค่อนข้างจะหลากหลายอยู่พอสมควรนะฮะ นี่ครับเดี๋ยวมาดูบริเวณจุดฝั่งนี้กันบ้างนะ ว่ามีอะไรน่าสนใจกันนะครับ ตรงนี้นี่ผมข้ามมายังอีกฝั่งหนึ่งของแม่น้ำหานแล้วนะครับ ก็จะมาเก็บดูนะครับว่าตรงด้านนี้เนี่ยจะมีจุดอะไรที่ น่าสนใจนะครับ ส่วนด้านหน้านี่ก็จะเป็นจุดที่จะมีเรือจอดอยู่หลายลำเลยนะครับ เรือที่เห็นเนี่ยไม่ใช่เรือประมงนะฮะ ก็จะเป็นเรือสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับ ในการ ล่องชมบรรยากาศของแม่น้ำหานพร้อมกับรับประทานอาหารไปด้วยนะฮะ เพราะว่าลักษณะของเรือเนี่ยก็รู้สึกว่าจะมีประมาณ สองสาม ชั้นนะครับ ก็จะมีชั้นล่างชั้นตรงกลางแล้วก็ชั้นบนก็ ชั้นบนสุดเนี่ยไว้สำหรับชมบรรยากาศนะครับ จะไม่มีหลังคานะสำหรับชั้นบนสุดนะครับ ก็จอดเรียงรายกันหลายลำเลยนะครับสำหรับบริเวณจุดของเรือสำหรับการล่องชมแม่น้ำหาน โดยเฉพาะในช่วงเวลายามค่ำคืนเนี่ยน่าจะสวยอยู่พอสมควรก็คล้ายๆกับกทมของเรานะที่จะมีการให้บริการ ล่องเรือชมบรรยากาศของแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ นะครับเดินมาจน สุด ทางนะครับ ตรงอีกฝั่งด้านหนึ่งนะครับ ก็ตอนนี้นี่ก็ มีผู้คนเนี่ยออกมาทำกิจกรรมกันนะครับ โดยเฉพาะในช่วงเวลาเย็นๆแบบนี้เนี่ยนะฮะ นะครับสะพานมังกรก็จะอยู่ด้านนี้นะครับ ส่วนจุดตรงนี้ที่ผมเดินมาก็เป็นจุดของ สะพานเหงียนวันทรอยนะครับ เอาครับสำหรับคลิปบรรยากาศของสะพานคนเดินเหงียนวันทรอยนะครับ ที่ตั้งอยู่ที่เมืองดานังในประเทศ Vietnam ก็คงจะมีประมาณนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณครับ